โอ้โหหลายตัวครับนี่กระสงใหญ่ๆมีไหมครับผมอุ้ยกระแทกรอบอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย ทุกคนดู อู้ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะ FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชเหมือนเดิมข้างหน้านี่พรานแม็กนะครับ พรานแม็กเทพปากกระสง <laughs> วันนี้ขึ้นอ่างกันนะ อ่างเก็บน้ำบ้านสะพานหินครับตำบลแหลมกลัดอำเภอเมืองจังหวัดตราด ข้างขวานี่เรือพรานตีนะครับ ไม่เจอพรานตีหลายคลิปแล้วนะตั้งแต่ขึ้นมาครับ สลับกันมาได้ดีเหลือเกินไม่มีใครเจอใคร อ่ะบรรยากาศหมายครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนกันหน่อยคลิปนี้ เดี๋ยวตามไปลุ้นไปชมไปเชียร์ด้วยกันว่า วันนี้รอบจะทำงานไหมครับได้เรื่องไหม มาครับผมถึงจุดรอบลูกแรกกันแล้วครับ ก็ รอบเนี่ย เดี๋ยวเราคง ดูคลิปนี้ครับได้ไม่ได้ตัว เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมิถุนาแล้วครับ เดี๋ยวช่วงกรกฎาเนี่ยเขาจะปิด อ่าง3 เดือนเนาะ เป็น ฤดูน้ำแดงครับให้ปลาวางไข่ เราก็จะมีเวลาแค่ถึง30 มิถุนาถ้าไม่ได้ตัวเราก็ต้อง เก็บงานรอบพักไว้แล้วครับ และอีกอย่างหนึ่งพอน้ำดันขึ้นสูงเต็มที่เนี่ย งานรอบก็จะไม่ค่อยได้ตัวละ ก็ถือโอกาสพักให้ปลาได้วางไข่สัก3 เดือนครับกับหมายธรรมชาตินะ อ่ะมาครับผม ลูกแรกเป็นยังไง ลุ้นลุ้นลุ้น พอมีไหม
มีงู
มีงูอ่ะ
งูเข้า
ได้งูอีกแล้วครับ พอน้ำโตนี่งูเข้าบ่อย พอได้ตัวอยู่อุ้ยแต่ตายนะ
โอ้เนี่ย เอาปลาตายไปหลายตัวเลย
ปรากฏ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าเรือไหม สะบัดรอบแล้วกัน งูเข้ากินปลาครับ แต่พอได้ตัวอยู่แหละสักประมาณ2 ตัวหรือเปล่าปรากฏ
เดี๋ยว
ปรากฏตัวสวยด้วยครับ มีปรากฏตายตวงแล้วก็ปลาบูเล็กตวงนะ ไม่เอาครับเอาแค่ ปรากฏนี่ ไซส์สวยตัวเดียว นี่ครับ ตัวแรกมา เกือบตั้งนะลูกนี้ เหมือนไหวๆครับปลาอะไร
มี
กึกไหม โอ้ได้ปลาอะไรปลาบู
บูปลาซ่า
บูตวงซาตวงครับ อ้าว โอ้กระโดดแล้ว ไซส์สวยเลยครับปลาบู เฮ้ย ไปนู่นก็ได้ โอเค ไปต่อครับ ลูกนี้เป็นยังไงครับผม แหม่ น่าลุ้นเหลือเกิน
โอ้ย
พอได้ไหม
อยู่
น้ำใสดีเกินครับ อู้ ตายเหรอ จมเหรอ
ไม่รู้
ทำไมตายอ่ะมีงูเปล่า
ไม่เห็นนะ
อู้ กดใหญ่ครับกับปลากระสงใหญ่
หรือว่าน้ำมันท่วมไปรอบนึงแล้วเปล่า
โอ้ มันคงจะไปฟิตกันหรือเปล่า ปลาเล็กก็ทนปลาใหญ่ไม่ไหว โอ้แต่ได้2 ตัวครับสวยๆน่ะกระสงกับปลาบุปลากด ส่งไซส์สวยเลยนี่
ไม่สวยแต่มันโดนอะไรกัดหางไม่รู้เนี่ย
อ๋อ ก็ยังมีปรากฏตัวรอบก็ไม่จมนะแต่ตายครับ ใหญ่เลยอะ คลิปที่มาปักเบ็ดกับสาวหนองคายครับไม่ได้จับช็อตบอกใคร ช่างณเดชโดนปรากฏเนี่ยครับตำ ทะลุลงไปลึกเลยโอ้โหโคตรทรมานครับ นี่ดูไซส์2ตัวงามๆเลยครับ โคตรปวดเลยครับ จนต้องพักแป๊บหนึ่งอะแม็กกับเปียวมันหัวเราะเยาะอยู่ เอามือไปตบเฉยเลยครับ <laughs> โอ้ตำปวดจริงๆนะปรากฏนี่ เดี๋ยวหาที่ดักไปอีกครับ ลูกนี้มีหรือเปล่าครับผม
มี
มีเหรอ
ตัวใหญ่
ใหญ่ป่ะ
ใหญ่
อ๋อ แม็กว่าตัวใหญ่นะครับ
อุ้ย อุ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยครั้งแรกเลยนะ
ฮะเฮ้ยเดี๋ยวแม็กเดี๋ยวงูป่ะน่ะ ถอยมาก่อนฮะ เห็นตัว เหมือนงูเลยอ่ะอุ้ย
เก
อุ้ยงูจริงด้วย
็ดกระจายหมดแล้วเนี่ยปลาไหล
อุ้ยปลาไหลโอ้ แม่โดนปลาไหลเฉยเลยครับ โอ้นึกว่างูตกใจหมด
ที่แรกก็วางงูเหมือนกัน
โอ้หมานครับหมานปลาไหลแล้วใหญ่ด้วยนี่ ปรับ เดี๋ยวรีบปิดครับ เดี๋ยวออก <laughs> ไปต่อลูกหน้าครับผม มีไหมครับผมอุ้ย
อู้หลอกเลย
กระแทกรอบอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กระแทกรอบสนั่นเลยครับ ดูนะ ปลาอะไร
แรง
ฝั่งนี้ก็ได้มาฝั่งนี้ก็ได้แม็กหันมาฝั่งนี้ ฝั่งไหน นี่ อุ้ย ทุกคนดู อู้ โอ้โห กี่ตัวเนี่ย
ไปตัว ช่อนด้วย
ทั้งช่อนทั้งกระสงครับ
โอ้ช่อนสองตัว
โอ้โหว่าแล้วก็แทกรอบลั่นเลยนี่ โอ้สุดๆครับรอบนี้ 3-4 ตัวเนาะ ตะกี้ลืมบอกนะครับนี่ ยกรอบเหล็กที่เราโยนทิ้งไว้เฉยๆมันเก่าแล้วครับได้ปลานิลมา2 ตัว นี่ ไม่ได้ถ่ายช็อตให้ดูครับ แม่แต่ลูกนี้หมาน ปลาช่อนนี่ต้อง แผนกยัดรูนะ เดี๋ยวจะกระโดดซะครับอ่ะ ตัวนี้ใหญ่หน่อยเนาะ เอาให้แข็ง ปึ๊บอ่ะ <laughs> มันกระแทกรอบดีเกินครับ
กระสง
สงใหญ่ อ่ะ โอเคที่เหลือจะปล่อยไปครับตัวเล็กๆวันนี้เรือดำน้ำจะทำงานไหมครับทุกคน ลูกสุดท้ายแล้วนะ มาลุ้นด้วยกัน ลูกไหนที่ไม่ได้ตัววันเนี้ยประมาณสัก 2-3 ลูกเนี่ยเราก็ ตัดช็อตข้ามไปนะครับ เน้นลูกที่ ได้ปลานะ เดี๋ยวใครจะหาว่าเห็นกู้ทุกลูกได้ทุกลูกเลย บางลูกก็ไม่ได้ก็มีครับแล้วแต่จุดที่เราเลือกวาง แต่เรือดำน้ำนี่แหละ รอบก่อนหมานมากๆอุ้ย มีตึกครับทุกคน เฮ้ยมีกระแทกครับ โอ้ยนอนอ เอาละ ลุ้นกันหน่อย ใหญ่หรือเล็ก อุ้ยโอ้ หลายตัวอยู่นะเอาขึ้นเลยขึ้นเลย หนักด้วย โอ้โหหลายตัวครับนี่ กระสงใหญ่ๆ กี่ตัว4เนาะ5 ตัวเหรอ โอ้ อย่างนี้หมานครับหมานปิดท้าย โอ้ ไปที่ขาก็ได้ไหมขาแม็กเลยอ่ะ ไม่ กระสง5 ตัวครับ แม็กเกอร์เทพกระสงอีกแล้วนี่วันนี้ <laughs> มีบางคอมเมนต์ถามว่า ไม่เห็นเราทำเมนูปลากระสงเลยไม่กินกันหรือเปล่ากินนะครับแต่ว่า บางที คลิปที่เราเลือกทำเราก็เลือกทำปลาอื่นเนาะอาจจะไม่ได้เห็นครับ แต่ว่าหลายๆเมนูเกี่ยวกับปลากระสงเนี่ยเราก็เคยทำลงไว้แล้วนะ คลิปเก่าๆครับนี่ตัวนี้ใหญ่เลยนี่ เนื้อก็ น้องๆปลาช่อนนะครับหรือว่าบางคนอาจจะชอบปลากระสงมากฝ่าซะด้วยซ้ำไป โอเค เรียบร้อยครับ5 ตัว แม่มาปิดท้ายสวยหรูครับผม เรียบร้อยครับ เดี๋ยวกลับไป ชั่งปลาแล้วก็ถ่ายให้ดูชัดๆกันที่บ้านเนาะ ไปครับ ก็มาดูนะครับผม ได้กันสักเท่าไหร่วันนี้ อ้าว ปั๊บ4 กิโลประมาณ4 กิโล 2 ขีดครับผม นี่นะ แล้วเดี๋ยวมาเทดูกันอีกหนึ่งรอบครับ ดูนะ เซอร์ไพรส์ด้วยตัวนี้ก่อนเลยครับปลาไหลนี่ ไซส์ไม่เล็กครับ ตัวเดียวก็พอมื้อแล้วนะนี่ ปลาไหลอ่างเก็บน้ำ แล้วก็ หลักๆก็เป็นปลากระสงไซส์สวยๆอย่างเงี้ยครับผม พอได้แล้ววันนี้ได้ปลาช่อน มา2 ตัวนะนี่ แล้วก็ ตัวนี้อีกครับปลากด แหมไซส์อย่างนี้ชื่นใจครับไซส์ใหญ่เลยนี่ ก็หลากหลายปลานะคลิปนี้ปลาบูก็มีครับแล้วก็ ปลานิล โอเคก็เดี๋ยวผมจะแบ่งปลาชุดนี้เนี่ยไปทำเมนูอะไร เดี๋ยวตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเราเหมือนเดิมนะครับ ก็ตัดมาพบกับสาวหนองคายช่วงครัวพื้นบ้านนะ
ค่ะ
วันนี้ทำหน้าที่แทนคุณยายเฉยเนาะวันนี้แม่ครัวจะทำอะไรครับ
ผัดฉ่าปลากระสงปลาช่อนแล้วก็ปลากดทอดกรอบค่ะ
3 ปลาเลยใช่ไหม
ค่ะ
ก่อเตาตั้งกระทะใส่น้ำมันเรียบร้อยเนาะ
ค่ะ
จากนั้นเอาเครื่องลงครับ ผัดเครื่องให้หอมเลยนะเปียว
ใช่ค่ะ
จากนั้นใส่อะไรครับ
มะเขือ
เครื่องผัดชาเนาะ
ค่ะ
พริกไทยอ่อน
พริกไทยอ่อน กระชายซอย
กระชายซอย
พริกแดง
พริกแดงซอยนะครับ
ค่ะ
ดู พอผัดเครื่องได้ที่แล้วเนี่ยเปียวจะใส่อะไรครับ
เติมน้ำ
เติมน้ำนิดหน่อย เนื่องจากเราทอดกรอบปลาไว้แล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะเติมน้ำไปเพื่อให้มันมีน้ำหน่อยนะเปรี้ยว
ใช่ค่ะ
เติมน้ำแล้วก็ตั้งทิ้งไว้จนเดือดแบบนี้นะเปรี้ยว
ค่ะ
ลืมบอกว่าตอนเราผัดเครื่องเนี่ยเครื่อง ผัดฉาเปียวเนี่ยมีข่าตะไคร้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กระเทียมแล้วก็พริกแดงเนาะ
ใช่
ตำรวมกันนะครับ จากนั้นทำไงครับเปรี้ยว
ปรุงรส
เริ่มปรุงรสนะ ใส่ ชูรสใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรส ของอะไรรสราชาใช่ไหม
ค่ะ
เขาไม่ได้สปอนเซอร์เราแล้วเนาะแต่ว่าเราก็ มีผลิตภัณฑ์ของเขาก็ยังใช้อยู่นะครับ จากนั้นตัดหวานด้วยน้ำตาลนิดหน่อย ตามด้วยน้ำปลาครับ น้ำปลาแล้วตามด้วย
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว จากนั้น
ซอสหอยนางรม
ซอสหอยนางรมครับ เราก็จะผัด น้ำตัวผัดฉ่าก่อนเนี่ยเนาะ
ค่ะ
แล้วใส่ปลาทีหลัง ผัดเครื่องจนหอมดีแล้วเนี่ยปรุงรสเรียบร้อยเนาะจากนั้นทำไงครับ
ใส่เนื้อปลาค่ะ
อ่ะใส่เลย3ปลานะครับ <laughs> 3ยี่ห้อ3กษัตริย์เลย อ้าวนี่ พอได้แบบนี้แล้วสุดท้ายใส่
ใบกะเพราค่ะ
กะเพรากับ
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดฉีกนะ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วนะครับหอมฟุ้งเลย แม่ หอมน่ากินมากๆครับผม แบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเปียว
ใช่ค่ะ
<coughs> ความอร่อยมาแล้วครับ เสร็จแล้วตักเสิร์ฟครับ จานหนึ่งน่าจะไม่พอนะเปียว
ค่ะ <chuckles>
รอซะ3ปลาเลยครับ <laughs> ดูครับโอ้ เรียบร้อยนะแบบนี้นะเปียว
ค่ะ
ผัดชาปลาช่อนปลากระสงแล้วก็ปลากดทอดกรอบนะครับ เดี๋ยวมาลองชิมกันน่ากินมากๆครับผม เมนูนี้ปลาเนี่ยทอดซะก่อนมันจะได้ลดคาวลงไปได้เยอะนะเปียวเนาะ
ค่ะ
หรือว่าใครถ้าชอบสดก็ได้เหมือนกันครับ อร่อยคนละแบบ เครื่องต้องถึงนะ พวกกระชายพริกไทยอ่อนแบบนี้ต้องมีครับ ทอดปลาให้กรอบๆผัดเครื่องหอมๆนี่ กลืนน้ำลายตามฮะ <laughs> เป็นยังไง อร่อยเนาะ
อร่อย
ก็ให้มาทำกับข้าวซะก่อนนี่เตรียมชุดกำลังจะเก็บมังคุดใช่ไหม <laughs> มีงานรออยู่นะ
ค่ะ
ทำงานหลายหน้าก็เงี้ยนะ <laughs> อ่ะก็เดี๋ยวปิดคลิปกันดีฝ่าครับเปรี้ยว เอาไหน อร่อยใช่ไหม
อร่อยค่ะ
ใครอยากลองก็ไปทำกันดูนะอ่ะเอาเลยครับ
ค่ะ ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ชอบคลิปแบบนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย